สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ เป็นบ่ายวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเหมือนเดิมนะคะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางบนอย่างเดียวของพ่อร้อยเอ็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดบนอย่างเดียวนั่นเองนะคะ เอาอยู่มาแล้ว สิบสาม งวดติด สิบสาม งวดแล้วยังบ่พลาด สิบสาม งวดแล้วยังบ่หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะเอาอยู่เป็นงวดที่ สิบสี่ หรือไม่นะคะ ยังไงก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากหน่อยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะ และก็คลิปนี้นะคะ ใครสะดวกนะคะ หรือใครที่อยากจะคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจพ่อร้อยเอ็ดนะคะ หรือให้กำลังใจทางช่องให้กำลังใจเซียนส่องนะคะ ขอบคุณพ่อร้อยเอ็ดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พ่อร้อยเอ็ดมาดูคลิปมาเห็นคลิปมาเห็นคอมเมนต์นะคะ ก็จะได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบคลิปนี้อยู่ใช่ไหมนะคะ อยากให้พ่อร้อยเอ็ดเอาแนวทางมาแบ่งปันเราอีกเรื่อยๆหรือไม่นะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ก่อนที่จะดูแนวทางงวดใหม่นะคะ ก็ขอโชว์แนวทางงวดเดิมก่อนก็แล้วกัน ว่างวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะพ่อร้อยเอ็ดให้ตัวไหนมานะคะ ทำไมถึงเอาอยู่เป็นงวดที่ สิบสาม นะคะ อ่า เลขดับพ่อร้อยเอ็ดบนอย่างเดียวนี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นี่ แนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ มีมาฝากเราทั้งดับบนแล้วก็ดับล่างนะคะ ดับบนนะคะ อย่างที่เซียนส่องบอกเนาะ งวดที่ผ่านมา สิบหก พยที่ผ่านมานะคะ เป็นงวดที่ สิบสาม นะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ เอาอยู่ สิบสาม งวดติดนะคะ แต่ว่าดับล่างที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ งวดวันที่ สิบหก นะคะ ถือว่าเป็นงวดที่ สิบ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าพ่อร้อยเอ็ดเอาแนวทางดับบนมาฝากเราก่อนนะคะ ประมาณ สาม งวดนี่แหละ แล้วค่อยปล่อยแนวทางดับล่างนะคะ ดับบนก็เลยเอาอยู่หลายงวดกว่านะ <laughs> สำหรับดับบนนะคะ ให้มางวดเมื่อกี้ แปดเก้าเก้า แปด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหก สองห้าห้าสอง สี่สามสามสี่ นะคะผลปรากฏว่าสองตัวท้ายเนาะของรางวัลที่หนึ่งนะคะเลขออกสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็แสดงว่านะคะแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดช่วยเราประหยัดงบได้อีกงวดอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็รอคอยกันนะคะพูดถึงดับล่างนะคะยังมีคนคอมเมนต์ยังมีคนถามอยู่นะคะว่าเจนสองลงไปหรือยังนะคะเจนสองลงไปตั้งแต่ต่องวดแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่อะเดี๋ยวจะให้แคปไว้อีกแล้วกันนะคะเผื่อ เอฟ ซี หายังไงก็หาไม่เจอเนาะบางท่านนะคะก็เล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้วนะคะก็อาจจะพยายามแล้วจริงๆนะคะแต่ว่ามันหาไม่เจอเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะเซนสองให้แคปเลยแล้วกันนะคะอันนี้ดับล่างนะคะ นำเสนอไปรอบนึงแล้วนะคะแต่ว่าเผื่อเนาะเผื่อ เอฟ ซี ที่หาไม่เจอนะคะแล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะก็จะได้ดูสองแนวทางไปพร้อมๆกันเลยอ่ะแคปล่างก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะดูดับบนค่ะคลิปนี้นะคะดับบนของพ่อร้อยเอ็ดค่ะ โอเคแล้วเนาะอ่าโอเคนะคะเชนสองจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะสับสนนะคะ อ่าคลิปนี้เป็นในส่วนของบนนะคะเราจะเน้นไปที่บนนะคะอ่าล่างนี้คือของแถมนะคะน้ำจิ้มนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ดูก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเชนสองขออนุญาตเขียนสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะได้ลงไปแล้วสำหรับแนวทางเลขลาววันนี้นะคะใครที่เป็นคอเลขลาวนะคะแฟนคลับเลขลาวก็อย่าลืมเข้าไปดูเข้าไปพิจารณาด้วยนะคะช่วงนี้ก็วันนี้แนวทางค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะคะห้าสำนักวันนี้เนาะผู้เฒ่านำโชคแล้วก็ในคลิปรวมอีกสี่สำนักรวมเป็นห้านะคะก็ ค่อนข้าง ทำให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจง่ายอยู่นะคะสำหรับงวดเลขลาวงวดวันศุกร์นี้นะคะ เลขดับ พ่อ ร้อยเอ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะบนอย่างเดียวเนาะ ประจำงวดวันที่ หนึ่งธค หกเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะสัญจรเชียงใหม่นะคะคุณพ่อคุณแม่กองสลากออกวันที่หนึ่งธันวานะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนกับข่าวที่ได้เห็นมานะคะก็คือเซนสองไปเห็นข่าวมาเหมือนกันว่า งวดวันที่สามสิบธันวาเขาจะไม่ออกนะคะปีนี้นะคะปีหกเจ็ดจะไม่มีงวดวันที่สามสิบธันวานะคะเขาจะไปออกสองมกราคุณพ่อคุณแม่คะอย่าสับสนนะคะไม่ใช่ว่าบางท่านเนาะมาคอมเมนต์นะคะเซนสองเห็นคอมเมนต์นะคะก็เลยขออนุญาต พูดให้คนที่เข้าใจผิดนะคะเพิ่นได้เข้าใจถูกแน่เอาคือเป็นภาษาอีสานเนาะบัดนี้ <laughs> นั่นแหละนะคะงวดนี้ยังออกหนึ่งธันวาเหมือนเดิมนะคะเพียงแค่ว่าจะไม่มีงวดวันที่สามสิบธันวาเขาจะโยกไปออกวันที่สองมกราคมหกแปดค่ะนะคะอันนี้คือข่าวที่กองแล้วนะคะเจนส่องไปศึกษาดูแล้วนะคะงวดที่จะถึงนี้หนึ่งธันวาออกเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นสัญจรแค่นั้นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ามีข่าวข่าวดีๆนะคะก็ต้องบอกกันนะคะเจนสองก็เห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์ก็เออเผื่อคุณพ่อคุณแม่เข้าใจผิดนะคะอ่ะสำหรับเลขดับบนพ่อร้อยเอ็ดงวดหนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะจดไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะตัวแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะคู่ต่อมานะคะสองเก้าเก้าสองค่ะตัวต่อมาค่ะสามแปดแปดสามคู่ถัดมานะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่คู่สุดท้ายค่ะห้าหกหกห้าค่ะอ่าเดี๋ยวขอเซนสองเช็คสักครู่หนึ่งนะคะโอเคเรียบร้อยถูกต้องครบถ้วนนะคะอ่ะสำหรับใครที่จะแคปหน้าจอแคปได้เลยนะคะแนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดคลิปนี้บนอย่างเดียวนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองเก้าเก้าสอง สามแปดแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าหกหกห้าค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าจะเอาอยู่เป็นงวดที่สิบสี่หรือไม่นะคะแต่ว่าพ่อร้อยเอ็ดมั่นใจมากนะคะวันนี้ได้คุยกับพ่อร้อยเอ็ดด้วยนะคะพ่อร้อยเอ็ดบอกว่าอ่าสิบคู่สิบหางนี้นะคะถ้าใครคิดไว้ในใจนะคะพ่อร้อยเอ็ดอยากเตือนหน่อยนะคะว่าเก็บเงินไว้ซื้อกับข้าวดีกว่านะคะเพราะว่ามั่นใจมากนะคะว่างวดนี้เอาอยู่อีกแน่นอนนะคะอันนี้ก็คือความมั่นใจของพ่อร้อยเอ็ดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราอยู่ดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าดูตัวเลขแล้วนะคะรู้สึกว่าเอ๊ ได้มาแน่นอนตัวนี้แหละอ่าไม่ผิดแผนแน่นอนก็เลือกไปหยิบไปจับได้เหมือนกันนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะเชื่อมั่นในฝีมือพ่อร้อยเอ็ดแล้วก็อยากได้แนวทางนะคะดีๆเอาไปช่วยลดงบลดต้นทุนนะคะเห็นว่าแนวทางพ่อมีประโยชน์ก็เอาไปช่วยลดต้นทุนได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเอาตัวเองนะคะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องไปฟังใครมากจนเกินไปนะคะแนวทางก็คือแนวทางเซียนสองก็จะพูดอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครสามารถรู้อนาคตได้นะคะเลขจะออกตัวไหนจะมาตัวไหนตัวไหนจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะไม่มีใครรู้ทั้งนั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะโอเคเนาะคลิปนี้นะคะเรียบร้อยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะคลิปถัดไปนะคะก็ เป็นแนวทางนะคะดีๆเด็ดๆอีกเหมือนเดิมนะคะแนวทางเลขวิ่งพ่อเอ่อปทุมธานีเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนะคะแล้วก็ เลขเอ่อของเซียนเล็กอุบลนะคะก็ยังไม่ได้นำเสนอให้เซียนเล็กเลยต้องขอโทษขออภัยด้วยวันนี้จะรีบนำเสนอให้ดูนะคะแล้วก็ก่อนปิดคลิปใครที่สนใจครีมนะคะพร้อมส่งอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ตุนไว้ให้แล้วนะคะตามเบอร์นี้เลยนะคะหรือใครที่เคยสั่งกันในช่องทางไหนก็ติดต่อมาช่องทางนั้นได้เลยนะคะหรือถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่นะคะจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้หรือว่าจะทักไลน์มาสอบถามก็ได้ได้เหมือนกันนะคะเซียนสองเป็นคนตอบอยู่นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะตัวช่วยดีๆมีแนวทางดีมีครีมดีนะคะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้ไปด้วยกันเนาะอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ